จับเอาหิมมัน นั่งเขาพัก โอ้บ่ช่วยกัน
รุ่น
หน่อยมาปล่อยเลยนี่แล้วครับ
เนี่ยทำไอ้ปูดองนี่ยังไงเนี่ย
ก่อนจะไปรับชมคลิป ฝากพี่ๆ น้องๆ เพื่อนๆ ทุกคนนะครับ ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมด ให้ช่องน้าท๊อป Story ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา ขอบคุณครับ
สวัสดียามเช้าครับพี่ๆน้าๆทุกคน วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับในช่องน้าท๊อป Story ห่างหายไปนานนะครับผม นี่ก็มีโอกาสออกมา ยามปูนะครับ ที่ดักไว้ ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่า ที่ดักสูตรนี้ได้ถือว่าได้ผล เกือบ 100% นะครับ ไปลุ้นกันดู มาวันนี้มากับพานหมู่ครับ ดักไว้กี่หลังครับพาน
สี่
4 หลัง
ฟองหลัง
อ๋อนู้นมีเป็นมุ้งที่ผมซื้อมา เป็นมุ้งดักกุ้ง ส่วนมากมันจะกัดขาดเนาะอันนั้นเนาะ
ขาด โอ้เป็นหู
นั่นไงปูนั่นเนาะ มันเข้าไม่ได้ใช่ไหม
มันจักเลยเนาะ
เนี่ย
โอ้โหหลังเลย ทันเลย เขาเลย
ตัวใหญ่ปะ
โอ้ ออกหมดมากกว่า
ออกได้เนาะดูแล้วเนาะมุ้ง
ออกไหนมันเป็นหูกว่านะ กำไว้นานออกหมดเลยละ โอ้ยออกหมด
ออกหมด ติดแต่ปลา
ออกไหนมันจะเบิ่งไหม ลัดหุบตัวมันออกเลย
เนี่ยว่าออกฝั่งเนี้ยฝั่งบนนะมันเอียงเงี้ย มันเอียงลงอย่างนี้แล้วมันขึ้นไต่ขึ้นมาเงี้ย
นี่ยกทั้งในก่อนนะ
ต้องจับเอา
อ๋อ <laughs> ในหูนะ แรกไม่เต็มเลยเนาะ
อันเนี้ย
ว่าอาหารมันออกได้ก่อนขาออก
ดูอีกสามสี่หลัง
โอ้ยนั่นรอบ
มันอยู่ริมร่องเลยเนาะ เมื่อวานก็ได้ไปประมาณกิโลนะ3 โล 4 โล
3 โลวันเนี่ย
ไปดู ฝั่งนู้นกันครับผม
ตัว
ได้ยังไม่เยอะเท่าไหร่ครับวันนี้ ไม่รู้ว่าจะหมานมันเมื่อวานหรือเปล่า เมื่อวานไม่ได้มาถ่ายครับ เดี๋ยวไปดูอีกสองหลังครับตรงนี้ หัวมุมฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง ฟ้าครึ้มอีกแล้วฟ้าครึ้มทุกวันเลย
ป่านี่คุณร้ายจริง
ฝั่งแดงบนนะ
ได้เรื่องป่า พอทับจริง มันไงก็ตีล็อกมือ ตัวเก่า
จะมาไหมเนาะหลังนี้
น้ำนี้น้ำเป็นกลมนี่
ออเดอร์2 โล บอกจะเอาไปตำส้มตำ
ลูกปลาเต็มเลย
อะไรนะหอย
อย่าง
เหยื่อมันหลุดนี่
เขา
หมดแล้วมั้ง
เนี่ยตัวหน่อยตัวใหญ่ก็เลี้ยมี โอ้ปลาหักมือเอ้ย
ปลาอยู่นี่
ว้าว
เอาเจียวเลยวะเนี่ย
โดยกักกันหมกเลยนะ
ดูน่าอยู่ เกือบ10 ตัวหลังนี้ แต่ปลาได้เยอะ
แล้วมันมาติดกันทีแล้วปลามันปูมันกัดขาดหมดอ่ะ
ปลาแล้วไม่รู้ ปลากิมนี่ปลาอะไรเขาเรียกปลาอะไร
ชิวปลา
ในหมกอยู่ใช่ปะ
ไป หูปลา
ไปมาดูอีกหลังหนึ่ง
โอ้มันกินตัวเลยเนาะ
แต่ไม่กินเบ็ดไง ดัก4 รอบ 5 รอบได้แล้วมั้งเนี่ย ถึงวะ
ไม่ค่อยเลยมาจับหรอกสาม ไง
อันนี้อ๋อนี้ดักที่ดักเมื่อวาน ที่ทำเมื่อวาน
เดี๋ยว
เข้าอยู่ ตัวไม่ค่อยใหญ่
หน่อยตัวเยอะนะ มันมีตัวใหญ่มันอยู่ในหูมันบอกอ่ะ ออกจากงัดมันเดี๋ยวมาอยู่
มา
อย่างนี้ ตัวหน่อย นี่มันเขาคนนี้
นะครับ
ตัวกันนั้นนี่นะ ติดหวาน โอ้ โอ้โห
เมื่อวานได้เยอะกว่าเนาะ
หมอบไหน <laughs> ของ เมื่อวานนี้ พอมายามช่วยกันมึงว่าติด
ไม่ดักทิ้งไว้ไง
ไปวางทิ้ง ตัวใหญ่หลายทั้ง ที่มันลึกกว่ามันไม่ค่อยอยู่อ่ะ
พอได้ตำน้ำพริกครับผม พอได้ป่น
มันแคบไปน้อยนึง กว้าง
เดี๋ยวไปสรุป ผลงานกันที่สวนนะครับสวนผลไม้
มันกินกินหนึ่งได้มันกินหมด ก็จอกหูจ้ะ โอ้โห
กามใหญ่
มันออกได้กว่าเนี่ย ใหญ่ออกหมดนะ มันด่าตัวนี้หน่อยทั้งติดก่อน ทีอ่ะพออยู่ติดเป็นน้อย
พอได้ตำน้ำพริกพอได้หมกครับผม หาอยู่หากิน ช่วงนี้ก็โควิด ลงน้ำลงห้วยขึ้นเขา ตามวิถีครับ
เนี่ยเฮ็ด
ของคนต่างจังหวัดนะครับ
ติดกันเลยบ่เฮ็ดตัวเนาะ มีออกแต่ว่าเลยอยู่เป็นหูตุ่มฮะ ไตอะไรก็พวกนี้
เหรอ อันนี้พอได้อยู่ครับ
ไต่สบายเลยเนาะ
หมกกิน
ได้ก็มันมีหลุดอยู่บ่
น่าจะขาด
มันหลุดเลยนะ
กินเหยื่อหมดเลย วันนี้ไม่ค่อยหมานปูเท่าไหร่
รู้
เริ่มรู้แล้ว ต้องหาหมายใหม่เนาะ
ดักใหม่
แต่เมื่อวานได้เยอะ นี่ครับขึ้นภาพด้านข้างนะ
โหเต็มเลยเนาะ กูดัก อยู่ตรงหิมมันก็โอ้ยคัก จับเอาหิมมัน นั่งเผาผักนึงก็มันก็เล่นเข้ามาอีก
กลางวันอะ
ไปหมดเต็มหัวเลยเอา
หมก
ดูหุ้มกัด
เอาถุงมาเทใช่ไหม ถุงปูอะ
โอเค
บอกค่อยเท่าไหร่
ชุดรุ่นก่อนไว้ดี
เออ
เอาตึกแต่ทายไว้ในรุ่นก่อนก็ล่ะ
บ่ได้ถ่ายกันเลย
พัด มาแบน
คัดไซส์
เลือกเอาที่
โว้ยหาเนี่ยว่าบ่ได้ไปสิก่อนทำว่าทำหวานเนาะ
หน่อยดี
โอ้10 กว่าโต
ตัวดีๆเลยเนาะ
ใหญ่ใหญ่เนาะเรียกเอา
โอ้บ่ช่วยกัน ไอ้ลูกศิษย์ทำเราไว้เด้อ
รุ่นที่แล้ว
นี่ที่งานเลยเนาะ
บ่สวยบ่สวยมือนั้นไม่สวยมือที่มันได้มากนะ ตัวหน่อยดีจังเลยเด้อ
มือก่อนนะ เออใส่เนาะ
ดีละเนี่ยโอ้ยตายว่ามือเนาะ
ใหญ่
เนี่ยไซส์ใหญ่อย่างนี้
ง่ายเสียงใหญ่เว้ย
อย่างนี้อ่ะ
ออกสีดำๆไปบ่ ออกสีคือสีเลยดำๆดำ
หน้าดำ เห็นไหม
คนละขันอยู่
มีที่เลี้ยงอะดีนะ
กูที่เฮ็ดให้กูนะกูที่ลองมึงนะ
ดักมาแล้วก็มาปล่อยเนาะ
จับเอาตำนี้แดดไม่ยังแดดไปแล้ว
เทไว้ยังก็เนาะ
เพราะว่ามัน ตายเป็นโอ้ยต้องไปลองใช่ไหม
โอ้ยมันฮ้อนเนาะอากาศฮ้อนเนาะน้ำฮ้อนเนาะ
เนี่ย
ตรงห้าบนลบให้มัน
เป็นผู้ธรรมชาติก็สิ
ไซส์ใหญ่
โอ้
ไม่เรื่องอะสวยจังเลย
โอ้ยต้องเอาความใหญ่ๆเนี่ย
มันต้องลอง
ปูนา
หน่อยหน่อยมาปล่อยอะไรนี่แล้วครับ
ไงทำไอ้ปูดองนี่ยังไงเนี่ย
เออ
พี่ต๋อมอ่ะพี่ต๋อมว่าจะเอาอยู่
มันปูหนังกว่านี่
พี่ไก่ดิ
หมูเมนมันอยู่ ที่ไก่มันยังไปทำวะ
กูนี่แหละ ไก่ดำดำปิ๊กเลยเนาะ กูนี่แหละแต่มันยังไม่ใหญ่
เนี่ยเวลา
มันดูมันก็มีอะไร
ตัวเองตำส้มตำอ่ะเอาใส่ดีเนี่ยอร่อยจังเนี่ย
โอเคครับนะก็ พอได้ ตำน้ำพริกนะครับ ส่วนปลาก็น่าจะหมก น่าจะอร่อย ปลาเล็กๆแต่วันก่อนได้ไซส์นี้เยอะมากครับผม นี่ครับมีแต่ไซส์นี้ทั้งนั้นเลย วันนี้ก็ไซส์อาจจะเล็กนิดนึง โอเคครับนะคลิปนี้ก็ถ้าชื่นชอบก็ฝากนะกดไลค์ คนละ1ไลค์แล้วก็คอมเมนต์ทักทายกันได้ครับผม
มีลายพันกันโอ้ย
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเราจะไปที่ไหนโอเคครับ อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับผม
เลี้ยงโอ้เลยมีวะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ไก่มีหรอกกัน
随波飘摇，海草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 ，浪花里舞蹈。海草。